ง่ายครบจบในช่องเดียวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆผัดกะหล่ำปลีใส่วุ้นเส้นนะคะอ่าเมนูบ้านๆค่ะ เมนูที่บ้านชอบนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ เอามานำเสนอกันนี่เลย การจะใช้กะหล่ำปลีค่ะ ครึ่งหัวนะคะ ก็จะเยอะๆพูนๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ พอเวลาผัดอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ นี่เลย การจะซอยแบบชิ้นไม่ใหญ่มากเนาะนี่จะหั่นแบบนี้นะคะ เหมือนผัดกะหล่ำปลีค่ะ แต่เราเพิ่มตัววุ้นเส้นเข้าไป แล้วก็วุ้นเส้น การจะใส่วุ้นเส้นสองห่อนะ เป็นวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำค่ะ การจะเพิ่มคุณประโยชน์ด้วยหมูสับค่ะ ประมาณหนึ่งขีดค่ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า เมนูจานบ้านๆ เมนูจานง่ายๆนะคะเนาะบางทีคิดไม่ออกเนาะจะทำอะไรกินอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลย บ้านกานะเมื่อก่อนอะสมัยก่อนใช่ไหมเด็กๆลูกเยอะแม่จะชอบผัดมากเลย เมนูนี้กะหล่ำปลีหัวหนึ่งวุ้นเส้นห่อหนึ่งอ่าเมนูง่ายสุดแสนจะประหยัดด้วยนะ เมื่อก่อนไม่มีหมูนะคะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงเจียวจ้า ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ เมนูจานบ้านๆนี่แหละอร่อยดีนักแลค่ะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ การจะเพิ่มความนุ่มให้กับหมูสับนะคะ โดยการจะเหยาะซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ หมูสุกแบบนี้นะคะ อ่า สุกแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆใส่นี่เลยกะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลีที่รู้ๆกันอยู่เนาะยาเขาเยอะ อ่าอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนค่ะหั่นนะการหั่นนะแล้วกันก็จะแช่น้ำเกลือไว้อะค่ะ ประมาณสิบห้านาทีเลยค่ะ แล้วก็ล้างล้างผ่านน้ำอีกหลายๆรอบนะคะ ใช้กระชอนตะแกรงค่ะลองลองล้างผ่านไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะก็จะผัดให้กะหล่ำปลีนิ่มนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนปรุงรสค่ะ การจะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณสองช้อน กระทะใหญ่ของการกระทะใหญ่ น้ำตาลทรายตัดรสนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาพอค่ะ ตัดรสเค็มค่ะ ปรุงรสง่ายๆเนาะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ อ่า ผัดจนกะหล่ำปลีเริ่มมีความสุก ชิมรสชาตินะคะ หลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นถ้ายาวเกินให้เพื่อนตัดเนาะ ตัดตัดเพื่อที่จะได้สะดวกตอนกินกับตอนผัดเนี่ย การจะเพิ่มสีสันให้กับวุ้นเส้นนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นิดเดียวพอนะคะ ผัดให้วุ้นเส้นสุก วุ้นเส้นนะคะ มีความนิ่มค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำปลีใส่วุ้นเส้น แบบบ้านๆขนาดแท้เลยนะคะ ทำง่ายๆเลยจ้า ไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ กะหล่ำปลีผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นผัดกะหล่ำปลีแบบนี้นะคะ เมนูจานบ้านๆขนาดแท้เลยค่ะ สามารถกินเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะกินเล่นก็ได้นะคะ เมนูนี้ทำกันง่ายๆเลยนะคะ นี่ผัดแบบนี้นะคะ น่ากินแน่นอน เส้นไม่อืดด้วยนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ